เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็ยังอยู่ในประเด็นของการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะครับครับต่อเนื่องจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วว่าผู้สูงอายุที่จะต้องลงทะเบียนในปี 2563 เพื่อรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปี 2564 หรือปีงบประมาณ 2564 เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 3 กลุ่มนะครับก็คือผู้ที่อายุเกิน 60 ปีไปแล้วแต่ยังไม่เคยลงทะเบียน 2 ผู้ที่จะอายุครบ 60 ปีในปีงบประมาณ 2564 ก็คือปีนี้อายุ 59 ปีจะต้องลงทะเบียนนะครับ 3 ผู้ที่ย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ท้องถิ่นแห่งอื่นตรงนี้ท่านจะต้องไปลงทะเบียนเพื่อรับเงินอย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้ในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันนะครับว่า ในการไปลงทะเบียนเนี่ยจะต้องเตรียมเอกสารหลักฐานอย่างไรในกรณีที่ผู้สูงอายุไปลงทะเบียนเองและถ้าผู้สูงอายุไม่ได้ไปลงทะเบียนเองเนี่ยจะทำอย่างไรสามารถให้คนอื่นเนี่ยไปลงทะเบียนได้หรือไม่นะครับ เราลองมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยได้มีหนังสือด่วนที่สุดที่ว5744 ลงวันที่ 27 กันยายน 2562 นะครับเป็นเรื่องของการซักซ้อมแนวทางการรับลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นประจำปีงบประมาณ 2564 นะครับ ได้พูดถึงในเรื่องของ หลักฐานที่จะต้องใช้ในการลงทะเบียนเนี่ยดังนี้นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่จะลงทะเบียนโดยลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับ สำหรับท่านที่จะเดินทางไปที่เทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลสำนักงานเขต สำหรับในกรุงเทพมหานครหรือที่เมืองพัทยานะครับในกรณีที่อยู่ในเขตเมืองพัทยาการลงทะเบียนเนี่ยนะครับให้ท่านลงทะเบียนตามท้องถิ่นที่ท่านอยู่ตามทะเบียนบ้านให้ดูที่ทะเบียนบ้านนะครับว่าท่านอยู่ในท้องถิ่นใดท่านก็ไปลงทะเบียนที่นั่นนะครับโดยเอกสารที่จะต้องนำไปกรณีที่ท่านไปด้วยตนเองนะครับ1ก็คือบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ออกโดยหน่วยงานของรัฐที่มีรูปถ่ายตรงนี้ท่านใช้บัตรประชาชนตัวจริงไปยื่นนะครับ 2. ทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้านก็ใช้ทะเบียนบ้านฉบับจริงเลยนะครับและ 3. สมุดบัญชีเงินฝากธนาคารตรงนี้สำหรับกรณีที่ผู้สูงอายุเนี่ยขอรับเงินผ่านบัญชีก็คือให้ท้องถิ่นเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะครับแต่ถ้า ผู้สูงอายุท่านใดประสงค์จะรับเงินด้วยตนเองเป็นเงินสดท่านก็ไม่ต้องใช้สำเนาสมุดบัญชีธนาคารนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำเนาสมุดบัญชีธนาคารเนี่ยใช้เฉพาะกรณีที่ผู้สูงอายุ ขอรับเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับซึ่งธนาคารเนี่ยโดยปกติกฎหมายไม่ได้ห้ามนะครับว่าใช้ธนาคารใดแต่โดยทั่วไปเนี่ยนะครับถ้าเราประสานงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นๆนะครับว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะโอนบัญชีของธนาคารใดในท้องถิ่นที่สะดวกกับท้องถิ่นและสะดวกกับตัวผู้สูงอายุประสานงานกันก่อนก็ได้นะครับและท้องถิ่นเนี่ยเขาก็อาจจะให้คำแนะนำนะครับว่าควรจะใช้สมุดบัญชีเงินฝากของธนาคารใดในการรับเงินของผู้สูงอายุนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้สูงอายุที่ไปลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับใช้บัตรประจำตัวประชาชนและทะเบียนบ้านนะครับ และในปัจจุบันเนี่ยนะครับหน่วยงานของรัฐนะครับเขาก็จะไม่เรียกเก็บสำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนแล้วนะครับเขาจะอำนวยความสะดวกในการถ่ายสำเนาให้นะครับหรือเขาอาจจะเชื่อมโยงข้อมูลกับกรมการปกครองก็ได้นะครับตรงนี้แต่ว่าถ้าท่านจะเตรียมไปเขาก็ไม่ได้ห้ามนะครับท่านจะเตรียมไปทั้งบัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านฉบับจริงและสำเนาด้วยก็ได้นะครับเพื่อความสะดวกรวดเร็วนะครับแต่ถ้าผู้สูงอายุเนี่ยไม่ได้ไปลงทะเบียนด้วยตนเองนะครับไม่สามารถไปได้อาจจะเนื่องจากสุขภาพไม่แข็งแรงหรือเป็นผู้ป่วยติดเตียงตรงนี้นะครับเราสามารถมอบอำนาจให้บุคคลอื่นไปลงทะเบียนแทนได้นะครับสำหรับการมอบอำนาจให้ผู้อื่นไปลงทะเบียนแทนนะครับจะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนทะเบียนบ้านทั้งของผู้สูงอายุและผู้รับมอบอำนาจนะครับใช้ทั้งสองคนเลยนะครับทั้งของผู้สูงอายุด้วยและผู้รับมอบด้วยในการไปยื่นลงทะเบียนนะครับถ้ารับเป็นเงินสดก็ไม่ต้องแนบสำเนาสมุดบัญชีธนาคารแต่ถ้าจะรับเงินผ่านบัญชีธนาคารก็แนบสำเนาสมุดบัญชีธนาคารไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการลงทะเบียนของผู้สูงอายุโดยสรุปเนี่ยนะครับผู้สูงอายุจะต้องไปลงทะเบียนณท้องถิ่นที่ท่านอยู่ตามทะเบียนบ้านการลงทะเบียนเนี่ยลงได้2แบบก็คือ 1. ผู้สูงอายุไปด้วยตนเองและ 2. ผู้สูงอายุมอบอำนาจให้บุคคลอื่นไปนะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ